ก็ต้องมีบ้าง
แล้วในชีวิตจริงของออนล่ะคะเธอดูไฮโซหรูหราเหมือนอยู่ในคลิปไหมคะแบบรวยอ่ะ
ชีวิตจริงหนูก็คนธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นคนขยันหนูพูดได้เลยว่าหนูเป็นคนขยันมากตั้งแต่เด็ก
อื ม
ใช่เป็นคนที่ชอบไม่ชอบทำอยู่เฉยๆอะ
ค่ะ
ชอบหาทำไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ต่างจากในโซเชียลคือธรรมดาแต่งตัวธรรมดาทำอะไรเดิมๆเดิมๆตลอดหนูเป็นคนชอบทำเดิมๆกินอะไรก็กินเดิมกิจกรรมก็เดิม
หรอคะ แต่จริงๆวันนี้ฉันอยากจะถามฉันได้ข่าวมานะคุณผู้ชมเจ้าค่ะคือคนเราอะพอรวยแล้วดังแล้วมีชื่อเสียงแล้วอะก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องเก่าๆมีคนก็บอกก็ไม่อยากรื้อฟื้นกำพืชเย็นก็ไม่ได้ต้องการมาสร้าง
ใช่
story มันดู look is very sad อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
วันเก่าๆเธอก็ลำบากใช่ไหม
ใช่หนูรู้สึกว่ามันภูมิใจนะอาจารย์ถ้าสมมติว่าเราแบบว่าข้ามมาได้หรือเราพัฒนาตัวเองได้มันภูมิใจนะ
ค่ะ อืม
แล้วเราถ้าเราเล่าไปแล้วคนอื่นได้ฟังเขาเป็นอยู่จุดตอนที่เราอยู่เมื่อก่อนเขาจะได้มีกำลังใจว่าทุกคนสามารถข้ามมาทุก step ได้หมดเลย
ได้ข่าวมาว่าหนูทำมาหากินขายโน่นขายนี่หนูเริ่มยังไงหนูมีนิสัยงกอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ไม่หนูไม่งกเลยหนูเป็นคนสปอร์ตมากจริงๆใช่ค่ะ
แต่ดูขายของค้าขายอะไรหนูทำได้ยังไงใครสอนน่ะ
ใช่ค่ะใช่ จริงๆไม่มีค่ะด้วยความที่เป็น gen หนูด้วยมั้งคะ
ค่ะ
ก็คือเด็กโซเชียลอาจารย์ตอนนั้น Instagram เข้ามาแรกๆอะไรอย่างเงี้ยโพสต์นู่นนี่นั่นหนูก็เลยบอกคุณพ่อว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่ล่าสุดตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอยากได้แบบเอามา search สมัยก่อนมันมีแค่ BB แล้วก็ข้ามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกคุณพ่อว่า
อืม
ถ้าได้เกรดดีจะขอแลกด้วยโทรศัพท์เครื่องใหม่อันนี้หนูรู้สึกว่าทำไงให้มันคุ้มหนูก็ท่องอินเทอร์เน็ตไปเรื่อยๆจนมาเจอว่าแบบมันก็มีอาชีพออนไลน์ค้าขายออนไลน์ขายครีมขายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ทำของหนูไปเรื่อยจนเจอทางที่ชอบนั่นคือกระเป๋าแบรนด์เนมเจอเร็วมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม อ๋อแสดงว่าหนูเริ่มต้นจากการที่ได้โทรศัพท์จากพ่อโทรศัพท์นั้นก็คือต้องเรียนให้ได้คะแนนดีเอาเกรดไปแลก
ใช่ค่ะไม่ได้ว่าขอได้เลยนะคะ
พ่อ พ่อก็ดีนะคะทำตามสัญญาพ่อก็ไม่หักหลังเธอนะ
เกือบแล้ว
อ่ะ เนาะพอลูกได้เกรดดีมากต้องอ่ะตายแล้วต้องซื้อโทรศัพท์
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเธอก็เอาโทรศัพท์นั่นนะมาหาเงินแล้วเธอไปเอาครีมอะไรมาขาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือแบบเริ่มรู้ว่าอ๋อเขามีการโพสต์ขายเขาแท็กอันนั้นแท็กอันนี้หนูก็ทำของหนูไปเรื่อยใช่ค่ะ
อ๋อ ขอโทษนะคะทำตอนแรกๆได้เงินเยอะสมใจแบบว่าอยากรวยก็ได้รวยเลยมะ
อาจารย์เด็กแต่มันไม่ได้ใช้ตังค์เยอะเงินเข้ามันก็เข้า ตอนนู้นอะ
เออ
ขอเงินพ่อวันละ100อยู่เลยตอนนู้นนะก็คือแบบมันก็ไม่ได้ใช้ตังค์อะไรเยอะอะอาจารย์
ค่ะแล้วพอเธอได้สตังค์เสร็จแล้วเธอก็เอามาใช้ของเธอ
มันก็เลยเก็บ
แล้วยังไงคะ
จนถึงอายุ10ประมาณน่าจะ18ค่ะก็คือมีตังเก็บประมาณหลักประมาณนึงไม่เยอะมากก็แสนสองแสนสองแสนสามแสนอะไรเงี้ย
อายุ 18มีเงินเป็นแสนแล้วเหรอ
ค่ะ
อุ้ยเธอก็หาเงินเยอะ
หนูขยันไหมล่ะอาจารย์
ขยันสิแล้วเรื่องร่ำเรื่องเรียนพ่อส่งเสียหรือว่าออกตังเรียนเองขายของ
พอหนูเห็นเงินเท่านี้ในบัญชีใช่ไหมคะแต่ว่าระหว่างทางก็แอบให้พ่อตลอดนะ
แล้วพอให้พ่อแล้วพ่อทำไง
ก็ซึ้งแล้วพอซึ้งเสร็จหนูก็พูดต่อเลยเดี๋ยวเข้ามหาลัยจะขอส่งตัวเองเรียนนะไม่ขอตังค์พ่อแล้วแล้วก็จะให้เงินพ่อเดือนละเท่านี้เท่านี้กล้ามากตอนนั้นไม่มีตังค์เยอะเลยแต่ต้องทำใช่
หรอ อ่ะแล้วพูดไปแล้วก็ต้องทำตามพูดให้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่หนูรู้สึกว่าหนูอยากโตอ่ะ
หนูมีความรู้สึกยังไงคะอันนี้แบบขออนุญาตนิดนึงฉันก็เป็นพ่อนะลูกยังไม่เห็นให้ตังค์ฉันแบบนี้เลยอ่ะฉันเลยอยากเห็นว่าเวลาเธอให้ตังค์พ่อแล้วเธอ
เขาไม่เคยขอหนูสักบาทเลย หนูอยากให้เอง
แล้วหนูมีความรู้สึกยังไงทันทีที่หนูได้ให้ตังค์พ่อแล้วว่า
โห feel มากอาจารย์ feel มากหนูชอบ moment นี้มากเลยแค่เราให้แล้วก็รู้สึกแบบโอ้โห happy มากอะแล้วก็เหมือนกับว่ามันมีอะไรดีๆเข้ามา
อืม
แทนเอง เหมือนเราได้ทำหน้าที่ของเราอะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ